โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมี trick นะครับผมเล็กๆน้อยๆในการสุ่มตู้กาชาถังเฉินนะครับสุ่มยังไงให้ได้ถังเฉินไวที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นภาพจากเซิร์ฟไต้หวันนะครับที่ผมเอามา เอ่อประกอบการอธิบายเนาะ รายละเอียดของข้างล่างเนี่ยอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเซิร์ฟไทยนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะเหมือนกันนะครับผมก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้ก่อนครับว่าตู้ถังเฉินเนี่ยมีการสุ่มสะสมนะครับ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบเนี่ยจะ เป็นการสุ่มนะครับผมตัวละคร เอส เอส อาร์ แล้วก็มีถังเฉินอยู่ในนี้ด้วยนะครับผม แล้วในส่วนของค่าโชคดีเนี่ยค่าโชคดีเนี่ยในการการันตีครั้งที่หกสิบเนี่ยจะไม่มีในส่วนของถังเฉินนะครับแต่ว่า เราเนี่ยสามารถเออสุ่มได้ถังเฉินก่อนนะครับผมแบบว่าใครจะมันจะไปดวงแบบ เออครั้งที่หกสิบเนี่ยได้ เอส เอส อาร์ พอดีเนาะเออมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้เนาะ แล้วแต่ดวงนะครับผมในส่วนของตรงค่าโชคดีเนาะ เรามาดูในส่วนของเอ่อการสุ่มตัวละครกันดีกว่า การสุ่มยังไงเนี่ยให้ได้ถังเฉินไวที่สุดนะครับคือ ให้เราสุ่มเนี่ยอย่างเช่นในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันนะครับสุ่มสามสิบครั้งเนี่ยจะได้เออเป็นบัตรสุ่ม เอส เอส อาร์ รวมถึงมีโอกาสได้ถังเฉินด้วยใช่ไหมก็ให้เราสุ่มไปเลยครับสามสิบครั้งก่อนนะสุ่มสามสิบครั้งก่อนได้ถังเฉินหรือไม่ได้เนี่ยก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าให้เราเนี่ยออกไปเปิดใบสุ่มก่อนครับผมอ่า ออกไปเปิดใบสุ่มก่อนปุ๊บมันก็จะมีโอกาสลุ้นถังเฉินใช่ไหมถ้าเราเปิดได้ถังเฉินเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ ถ้าได้ถังเฉินมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนไปสุ่มตู้วงแหวนแทนนะครับ จะมีโอกาสได้วงแหวนแสนปีนะแต่อันนี้จะการันตีอยู่ที่สามร้อยครั้งนะครับเพื่อที่จะรับวงแหวนแสนปีนะอ่าถ้าอันนั้นคือตอนที่เราได้นะถ้าไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็ให้เราสุ่มไปอีกหกสิบครั้งนะครับอ่าหกสิบครั้งเสร็จก็ให้เราออกเหมือนเดิมครับผมออกแล้วก็มากดใบสุ่มก่อนนะอันนี้คือเทคนิคของผมนะครับก็กดไปก่อน ถ้าได้เนี่ยก็คือให้สลับไปสุ่มวงแหวนถ้าไม่ได้ก็กลับมาสุ่มเหมือนเดิมครับผมกลับมาสุ่มเก้าสิบครั้งนะครับให้ครบเก้าสิบครั้งทีนี้ก็ออกไปสุ่มใหม่ครับผมออกไปสุ่มถ้าเราได้ถังเฉินก็เปลี่ยนไปสุ่มตู้วงแหวนถ้าไม่ได้ครับก็คือ <laughs> ก็ต้องมาลุ้นตู้นี้กันต่อเนาะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องสุ่มให้ได้สามร้อยยี่สิบนะครับเพื่อที่จะเอาของรางวัลเหมายกตู้นะครับผมแต่สำหรับเพื่อนๆที่มีใบสุ่มน้อยเนี่ยผมแนะนำเลยครับให้ใช้วิธีนี้เนาะสุ่มสามสิบครั้งออกไปเปิดกาชาสุ่ม เอส เอส อาร์ แล้วก็ค่อยกลับมาสุ่มใหม่ ก็วนลูปไปอย่างนี้ครับจนถึงเก้าสิบครั้งเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ถังเฉินไวขึ้นนะครับอ่าไม่ใช่ว่าเรามีใบกาชาอยู่สามร้อยใบอ่าสามร้อยยี่สิบใบอ่ะตีไปสามร้อยยี่สิบใบนะครับจะได้เหมาตู้ เราเหมาไปแล้วทั้งตู้เนี่ยเราไม่ได้ถังเฉินใช่ไหม อ่ะเราไม่ได้ถังเฉินแล้วเราไปเปิดไอใบสุ่ม เอส เอส อาร์ ที่มีโอกาสได้ถังเฉินเนี่ยเราเปิดใบเดียวปุ๊บเอ้าถังเฉินมาใช่ไหม มันก็จะเสียโอกาสในการล่าวงแหวนแสนปีนะครับผมซึ่งวงแหวนแสนปีเนี่ยมันจะเป็นการเลือกวงแหวนแสนปีที่ออฟตันนะครับซึ่งมันดีมากๆเลยมีให้เลือกทุกสายเลยนะครับผมเท่าที่ผมจำได้เนาะผมก็ไม่เคยได้หรอกเออเห็นคนอื่นเขา เออเคยสุ่มได้กันเนาะก็ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการสุ่มกาชาตู้ถังเฉินให้ได้ถังเฉินไวนะครับผมเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเลยนะวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ